สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ ในบทนี้ที่เราได้มาเนี่ยบอกเลยว่ามีประเด็นที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
นั่นก็คือเรื่องของจุดอ่อนแล้วก็โอกาสครับ เราจะได้เห็นภาพที่มันแบบ contrast กันสุดๆเลย
อือหือ
คือในขณะที่ตัวเอกของเราอย่างเย่หยูได้ไอเทมสุดวิเศษมา แต่ว่าในเวลาเดียวกันศัตรูของเขาก็เจอจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่สุดของเขาเหมือนกัน มันเป็นการปูเรื่องราวที่แบบเข้มข้นมากๆเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องมันเปิดมาที่บทสนทนาระหว่างเย่หยูกับฮันเสวียเลย คือเย่หยูเนี่ยเขากำลังโชว์ขวดแก้วเล็กๆ สวยๆ ขวดมึงในมือ
ครับผม
แล้วฮันเสวียก็ถามขึ้นมาตรงๆเลยว่า นี่มันอะไรน่ะ
ซึ่งคำตอบของเย่หยูก็คือ น้ำยาสัตย์จริง เขาบอกว่าถ้าใครได้สัมผัสของเหลวนี้ จะพูดแต่ความจริงออกมาเป็นเวลา1 นาทีเต็ม
แน่นอนว่าฮันเสวียไม่เชื่อเลยแม้แต่น้อย
ๆ ไม่เชื่อเลย หาว่าเขาโม่ ซึ่งก็ไม่แปลกนะ ฟังดูมันเหมือนของในหนังสายลับมากกว่าของจริง
แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจกว่านั้นคือคุณสมบัติของไอเทมชิ้นนี้นะคะ คือการที่มันมี cooldown 24 ชั่วโมงเนี่ย มันบอกอะไรเราได้เยอะมาก
ครับ
มันไม่ใช่แค่ข้อจำกัดธรรมดาธรรมดา แต่มันบังคับให้เย่หยูต้องคิดแบบมีกลยุทธ์สุดๆเลย มันเหมือนส่งสัญญาณว่าในโลกใบนี้ ข้อมูลอาจจะมีค่ามากกว่าพลังโจมตีโดยตรงเสียอีก
โอ้โห
คือการรู้ความจริงในเวลาที่ถูกต้องแค่ครั้งเดียวอาจจะเปลี่ยนเกมได้มากกว่าการสู้กันตรงๆเป็น 10 ครั้งเลยก็ได้นะคะ
เป็นอาวุธที่ใช้เชือดนิ่มๆได้เลยนะเนี่ย และพอได้ของใหม่มาปุ๊บ step ต่อไปก็ต้องเปิดดูหน้าต่าง status ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เย่หยูก็ทำเหมือนกันเป๊ะเลย ซึ่ง status ของเขาก็มีจุดที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ หน้าจอระบบขึ้นว่าเขาเป็นผู้ฝึกตนเลเวล1แต่มันมีสถานะพิเศษต่อท้ายว่าร่างกายแห่งจิตวิญญาณดาบ
อ๋อ อันนี้น่าจะบอกใบ้ถึงพรสวรรค์ที่ซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ
น่าจะอย่างนั้นเลยค่ะ ส่วนค่าพลังที่เรียกว่าคะแนนเต่าชั้นสูงเนี่ย มีแค่ 80 จาก 1,000 คะแนนเอง แสดงว่าหนทางยังอีกยาวไกลมาก แต่เพดานการพัฒนาน่าจะสูงลิบลิ่วเลยทีเดียว
แล้วก็มี skill ติดตัวอย่างทักษะไพ่บินกับสุดยอดคำนวณ พร้อมกับท่าร่างพื้นฐานอีกชุดหนึ่ง จะมีอยู่อย่างหนึ่งที่สะดุดตาเย่หยูมาก
อะไรเหรอคะ
คือเขายังมีโควต้าการขโมยเหลืออยู่อีกหนึ่งครั้ง ในใจนี่คือแบบอยากจะใช้ทันทีเลย แต่ติดที่ว่ายังอยู่ในห้องเรียนก็เลยต้องอดใจไว้ก่อน
การที่เขาอดทนรอได้นี่ก็แสดงถึงความรอบคอบขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าได้พลังมาแล้วจะใช้สุ่มสี่สุ่มห้า
ใช่ครับ
ซึ่งจังหวะที่เขากำลังคิดเรื่องนี้อยู่พอดีเลย ตัวละครที่ทุกคนรอคอยก็ปรากฏตัวขึ้นมา
โอหยางหยู
ใช่ค่ะ โอหยางหยู
โห การกลับมาของโอหยางหยูในฉากนี้มัน มันน่าสนใจมากนะครับ ท่าทีเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย จากที่เคยเชิดหน้าหยิ่งๆ ตอนนี้กลับเดินก้มหน้าเข้ามาในห้อง
แถมใบหน้ายังซีดเผือดไม่หายจากเรื่องเมื่อวานด้วย
ใช่เลยครับ
และนี่คือจิตวิทยาของตัวละครที่เขียนได้ดีมากเลยค่ะ พอเขาเห็นหน้าเย่อยู่ปุ๊บ ร่างกายก็สั่นจนแทบจะล้มลงไปอีกรอบ มันคือความกลัวที่ฝังเข้าไปในกระดูกแล้ว
อือหือ
แต่ที่น่ากลัวกว่าคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในค่ะ เย่อยู่ทักไปแบบกวนๆว่า ไม่สบายเหรอให้เรียกรถพยาบาลให้ไหม
ครับ
ซึ่งโอหยางอยู่ก็ตอบว่าสบายดี แต่สายตาที่พยายามซ่อนไว้มันเต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น นั่นแหละคือสิ่งที่เย่อยู่อาจจะมองข้ามไป
เหมือนเป็นระเบิดเวลาที่รอวันทำงานเลยนะเนี่ย คือต่อหน้าทำอะไรไม่ได้ แต่ในใจนี่คือแบบ ฉันจะกลับมาแก้แค้นแกให้ได้ มันเป็นความแค้นที่เกิดจากความอัปยศอดสูสุด
ถูกต้องค่ะ คนประเภทนี้อันตรายกว่าคนที่โวยวายซึ่งซึ่งหน้าเสียอีก เพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาจะมาไม้ไหน
ๆ จริงครับ
แล้วเหมือนโชคชะตาเล่นตลก ทันทีที่บรรยากาศกำลังมาคุ เสียงกริ่งก็ดังขึ้น อาจารย์สอนภาษาอังกฤษเดินเข้ามาพร้อมกับกระดาษข้อสอบ
แล้วก็ประกาศลั่นห้องเลยว่า วันนี้สอบเก็บคะแนน
แบบไม่ให้ตั้งตัวเลย
มันช็อกจริง ๆ และสำหรับเย่อยู่ วิชาภาษาอังกฤษนี่คือฝันร้ายเลย
วิชาอื่นเขาอาจจะเก่งนะ
ใช่ครับ แต่วิชาภาษาอังกฤษนี่คือจุดอ่อนแบบสุด
ซึ่งนี่เป็นอีกจุดที่นักเขียนวางมาได้ฉลาดมากค่ะ การสร้างจุดอ่อนที่ดูธรรมดา แล้วก็แบบเข้าใจได้ง่ายแบบนี้ให้กับตัวละครที่เริ่มจะเก่งเกินคน มันทำให้ตัวละครดูมีมิติมากขึ้น
ๆ อือหือ ไม่ได้เก่งไปซะทุกอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วเหตุผลก็สมเหตุสมผลด้วย คือเขามาจากครอบครัวธรรมดา ไม่ได้มีพื้นฐานดีเท่าเด็กคนอื่นๆ ในโรงเรียนเอกชนที่เรียนพิเศษกันมาตั้งแต่เด็ก
ในเรื่องบรรยายเลยว่าการสอบภาษาอังกฤษทุกครั้งสำหรับเย่อยู่เนี่ยมันเหมือนการเดินเข้าแดนประหารเลยทีเดียว
ขนาดนั้นเลย
แล้วจังหวะที่เขากำลังน่าเครียดอยู่นั่นเอง โอหยางอยู่ก็เหลือบไปเห็นพอดี
และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของบทนี้เลยค่ะ วินาทีที่โอหยางอยู่เห็นเย่อยู่ขมวดคิ้ว เขาก็เหมือนเจอขุมทรัพย์เลย ในใจเขาเนี่ยร้องตะโกนเลยว่า เจอแล้วจุดอ่อนของแกคือภาษาอังกฤษสินะ
และรอยยิ้มชั่วร้ายก็ผุดขึ้นมาบนใบหน้าทันที
ใช่ค่ะ นี่คือโอกาสที่เขารอคอยมาตลอดเพื่อที่จะได้แก้แค้น
จากความกลัวเมื่อกี้กลายเป็นความเหี้ยมเกรียมในพริบตาเลยนะ เขามีแผนในใจทันทีเลยว่า คราวนี้แหละ ฉันจะส่งแกไปลงนรกให้ออกไปจากโรงเรียนนี้ซะ น่ากลัวจริง
มันคือการพลิกจากผู้ถูกกระทำมาเป็นผู้ล่าในทางความคิดทันทีเลยค่ะ เขามองว่านี่คืออาวุธชิ้นเดียวที่เขามีเหนือกว่าเย่หยูและเขาจะใช้มันเล่นงานเย่หยูให้ถึงที่สุด
ๆ พอสอบเสร็จบรรยากาศก็ผ่อนคลายลง เย่อยู่ก็ถอนหายใจอย่างกับเพิ่งรอดตายมาหมาด
แล้วก็เป็นไปตามคาดค่ะ
ๆฮันสวยก็เข้ามาแซวทันทีเลยว่ากลัวสอบตกเหรอ
บทสนทนาตรงนี้น่ารักดีนะคะ มันช่วยลดความตึงเครียดจากแผนของโอเวอร์หยางอยู่ลงไปได้เยอะเลย
ครับ
ฮันเสวยเสนอตัวจะช่วยติวให้ แต่คำตอบของเย่อยู่นี่สิคะ กวนประสาทได้ใจจริง ๆ เขาบอกว่า ฉันว่าฉันก็หล่อมากแล้วนะ ถ้ายังจะเรียนดีอีก คนอื่นเขาจะเอาอะไรไปสู้ล่ะ
เป็นการตอบที่มั่นใจในตัวเองสูงมาก แต่ว่าในขณะที่ทั้งสองคนกำลังหัวเราะกันอย่างสนุกสนาน กล้องก็แพนไปที่โอเวอร์หยางอยู่ที่นั่งมองอยู่ไกลๆ
พร้อมกับความคิดในใจว่าเดี๋ยวเธอก็จะได้รู้ความจริงในไม่ช้า
กับรอยยิ้มเย็นๆนั่นแหละครับ เป็นการสร้าง dramatic irony ที่ดีมาก คือคนอ่านรู้อยู่แล้วว่ากำลังจะมีเรื่อง แต่ตัวละครเอกยังไม่รู้ตัวเลย
ใช่ค่ะ เย่อยู่ได้ไม่ได้สนใจโอวหยางอยู่เลยแม้แต่น้อย เพราะในหัวของเขาตอนนั้นมีแต่เรื่องเดียว
โควต้าการขโมย
ใช่ ที่ยังค้างคาใจอยู่ เขาอยากจะใช้มันเต็มแก่แล้ว
ว่าแล้วเขาก็ลุกไปหามุมอับของตึกเรียนเลยครับ พอแน่ใจว่าไม่มีใครเห็นก็เปิดระบบในใจ แล้วสั่งการทันที เริ่มการขโมย
แล้วภาพที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นก็คือเหนือจริงมากค่ะ มีวงแสงประหลาดปรากฏขึ้นตรงหน้า พอเขายื่นมือเข้าไปเท่านั้นแหละ
ภาพตรงหน้าก็เปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลยกลายเป็นห้องแลบกว้างๆผนังสีขาว แต่บนโต๊ะนี่คือรกสุดๆ เต็มไปด้วยอุปกรณ์หน้าตาประหลาด
ครับ แล้วก็มีชายแก่ร่างท้วมในชุดกาวสีขาวกำลังง่วนอยู่กับเครื่องมือของเขา
อือหือ
จังหวะนั้นเองครับก็มีเสียงเด็กผู้ชายดังขึ้นมาว่าดรอากาสะอยู่ไหนครับ แล้วเด็กชายตัวเล็กๆ ในชุดสูทสีน้ำเงินที่ดูเหมือนเด็กประถมก็เดินเข้ามา
เขาคือโคนันจากอีกมิติหนึ่ง
ใช่แล้วครับ
นี่คือจุดพีคสุดๆ ของบทนี้สำหรับฉันเลยนะ คือมันไม่ใช่แค่การขโมยของธรรมดาแล้วอะแต่มันคือการขโมยข้ามมิติไปยังโลกอนิเมะที่เรารู้จักกันดี
มันฉีกกฎของเรื่องไปเลยนะ
ใช่ค่ะ จากเรื่องฝึกตนกำลังภายใน กลายเป็นเรื่องที่สามารถไปมีปฏิสัมพันธ์กับโลกอื่นได้แล้ว
มันเปิดความเป็นไปได้ใหม่ๆ เยอะมากเลยนะครับในฉากนั้น โคนันมาตามหาแว่นตาที่ให้ด็อกเตอร์ช่วยทำไว้ให้อะ
ค่ะ ดรอากาสะก็พยายามหาบนโต๊ะที่รกๆของแก แต่หากี่ทีก็หาไม่เจอ
ซึ่งบทสนทนาก็น่ารักตามสไตล์การ์ตูนเลยครับ โคนันก็ถามแบบคาดคั้นว่า คุณไม่ได้ทำหายใช่ไหม
ด็อกเตอร์ก็หัวเราะแหะๆและบอกว่าสงสัยจะทำหายจริง ๆ แต่ไม่เป็นไร มีอันสำรองอยู่
แค่อาจจะไม่เนียบเท่าไหร่
ใช่ สุดท้ายโคนันก็เลยต้องเอาอันสำรองไปก่อน
พอโคนันออกไปแล้ว ดรอากาสะก็ยังยืนงงอยู่กับโต๊ะทำงานของตัวเองพึมพำว่า แปลกจัง เมื่อกี้ยังวางอยู่ตรงนี้อยู่เลยแท้ๆ ทำไมหายไปได้ในพริบตาเดียว
และนั่นก็คือคำตอบของทุกอย่างค่ะ การกระทำของเย่หยูจากอีกมิตินั่นเอง คือสิ่งที่เขาขโมยมา ไม่ใช่อาวุธวิเศษจากโลกเซียน แต่เป็นแว่นตาที่ดรอากาสะเพิ่งประดิษฐ์ให้โคนันเสร็จหมาดๆนี่แหละค่ะ
โห สรุปแล้วในบทนี้คือมีเรื่องเกิดขึ้นเยอะมากจริง ๆ นะครับ เย่อยู่ได้น้ำยาสัตว์จริงมาเป็นเครื่องมือใหม่ แต่ก็ต้องมารับมือกับแผนร้ายของโอหยางอยู่ ที่รู้จุดอ่อนเรื่องภาษาอังกฤษของเขาเข้าพอดี
แต่สิ่งที่ยกระดับเรื่องราวทั้งหมดขึ้นไปอีกขั้น ก็คือการขโมยครั้งนี้นี่แหละค่ะ มันตั้งคำถามสำคัญเลยว่า การขโมยของเย่หยูมีขอบเขตแค่ไหน
นั่นสิครับ
เขาสามารถขโมยได้แค่สิ่งของ หรือว่าวันหนึ่งจะสามารถขโมย แนวคิด หรือความสามารถจากมิติอื่นได้ด้วย นี่เป็นการเปิดประตูสู่ความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริง
มันทำให้เกิดคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดตามมาก ๆ เลยนะ ว่าแว่นตาที่เย่หยูขโมยมาเนี่ย มันมีความสามารถพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
ๆ
เราก็รู้ๆกันอยู่ว่าของจากดรอากาสะมันไม่เคยธรรมดา แล้วเขาจะเอาไปใช้รับมือกับแผนของโอหยางหยู หรือจะเอาไปช่วยโกงข้อสอบภาษาอังกฤษได้ไหม
<laughs> และที่สำคัญกว่านั้น การที่ของชิ้นสำคัญชิ้นหนึ่งหายไปจากโลกของโคนัน มันจะส่งผลกระทบอะไรกับเนื้อเรื่องฝั่งนั้นบ้างหรือเปล่า
นั่นสิคะ เป็นเรื่องที่ต้องคอยดูกันต่อไปเลยค่ะ